เออ นี่มันแหวนแต่งงานคุณผู้หญิงนี่ มันมาอยู่ในหัวหมูได้ยังไงเนี่ย คุณผู้หญิงคะ นี่ใช่แหวนแต่งงานคุณผู้หญิงหรือเปล่าคะ
ฉันเชื่อใจคนไม่ผิดจริงๆ
ป้าเจอในหัวหมูอะค่ะ แปลกจังเลย มันไปอยู่ในนั้นได้ยังไง
ฉันเป็นคนเอาไปใส่ไว้ในหัวหมูเองนะจ๊ะป้า
ทำไมล่ะคะ
ฉันอยากมั่นใจว่าป้าคือคนที่ฉันไว้ใจได้จริงๆ
หมายความว่ายังไงคะคุณผู้หญิงป้าไม่เข้าใจ
ในชีวิตเนี้ย ฉันไว้ใจใครไม่ได้อีกแล้วอะนอกจากป้าดาคนเดียว
อย่าค่ะคุณมด เดี๋ยวเมียคุณมาเห็นเข้าอ่ะเขาจะไล่ฉันออกนะคะ
อืมมันไม่เห็นหรอกเมียผมอ่ะมันป่วยจะลงลงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้และอีกอย่างถึงมันจะไล่คุณออกก็ไม่เห็นเป็นไรเลยเมียผมมันเหลือเวลาอยู่ในโลกนี้ไม่นานถ้าเมื่อไหร่ที่มันลาโลกนี้ไปอ่ะสมบัติร้อยล้านอะมันก็จะตกเป็นของผมและถึงตอนนั้นผมก็จะเลี้ยงดูแลคุณได้ไง
เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายขนาดนั้นน่ะ เดินก็ไม่ค่อยจะไหว อีกไม่นานหรอกค่ะฉันว่า
ก็ขอให้เป็นงั้นเถอะเพราะผมอ่ะทนรอรับมรดกร้อยล้านไม่ไหวแล้ว
ไอ้ผัวเลว
คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงเป็นอะไรคะ
ป้า
คุณผู้หญิงร้องไห้ทำไม คุณผู้หญิงมีอะไรบอกป้าได้นะคะ
ฉันไม่รู้ว่าฉันจะบอกป้ายังไงอะ
คุณผู้หญิง ป้าทำงานกับคุณผู้หญิงมาสิบปี คุณผู้หญิงมีอะไรที่ป้าพอจะช่วยได้ ก็บอกป้าได้นะคะ ป้าอยู่ข้างคุณผู้หญิงเสมอ
ป้า ขอบคุณนะคะป้า ขอบคุณที่ป้าซื่อสัตย์แล้วก็จริงใจกับหนูมาตลอดอะ
คุณผู้หญิงให้งานป้า ให้เงินป้า ให้ที่อยู่ที่กินป้า ป้าจะไม่ซื่อสัตย์กับคุณผู้หญิงได้ยังไง
แล้ว ป้าไปเอาหัวหมูมาจากไหนเหรอคะ
พอดีป้าไปไหว้ศาล ไปขอให้คุณผู้หญิงหายไวๆ คนที่นั่นเขาแจกหัวหมูมาค่ะ
นี่ ป้าไปขอพรให้หนูเหรอคะ
ใช่ค่ะ ป้าอยากให้คุณผู้หญิงหายไวๆ และกลับมายิ้มแย้มเหมือนเดิม <laughs> ป้าอยากได้คุณผู้หญิงที่สดใสคนนั้นกลับมาค่ะ งั้นเดี๋ยวป้าเอาหัวหมูไปแช่ตู้เย็นก่อนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ป้าจะได้ทำของอร่อยๆให้คุณผู้หญิงทาน งั้นป้าไปก่อนนะคะ
ทั้งชีวิตของฉันเนี่ยก็มีแค่ป้านะที่ฉันไว้ใจ ฉันขอทดสอบความซื่อสัตย์ของป้าครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย เพื่อที่ฉันเนี่ยจะได้ตายตาหลับ
โธ่คุณผู้หญิงแค่ป่วยก็มากพอแล้วแถมยังต้องมาเจออะไรแบบนี้อีกเลยเนี่ยไม่เป็นไรนะคะคุณผู้หญิง ยังไงคุณผู้หญิงก็ยังมีป้าอยู่นะคะ
ขอบคุณนะคะป้าสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะ
มีอะไรก็เรียกใช้ป้าได้นะคะเดี๋ยวป้าไปทำกับข้าวก่อนนะคะ
ไอ้มด แกอย่าหวังเลยว่าแกกับชู้ของแกจะได้สมบัติของฉันไปแม้แต่สลึงเดียว
ร้อนๆนะ อร่อยไหมจ๊ะ <laughs> กินเยอะๆจะได้มีแรง <laughs> หมูชิ้นใหญ่ไปนิดนึงเนาะ
นี่คุณทำอะไรอ่ะลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะที่นั่งนั่นน่ะเป็นของคุณผู้หญิงนะแล้วข้าวต้มนั่นน่ะก็ของคุณผู้หญิง
นี่ป้ามันจะอะไรกันหนาเนี่ยฮะเขาอยากนั่งตรงไหนให้นั่งไปสิส่วนข้าวต้มเนี่ยก็ไปตักใหม่สิ
แต่ชามนั้นน่ะป้าทำพิเศษสำหรับคุณผู้หญิงผู้หญิงคนนี้เป็นแค่พยาบาลพิเศษมีสิทธิ์อะไรมากินของคุณผู้หญิง
แล้วป้าล่ะ เป็นแค่แม่บ้าน มีสิทธิ์อะไรมาว่าฉัน
นั่นน่ะสิคุณแป้งอ่ะเขาจะนั่งตรงไหนจะกินอะไรมันเกี่ยวอะไรกับป้าคุณผู้หญิงของป้าป่วยจะตายลงลงเมื่อไหร่ก็ไม่รู้จะทำให้กินทำไมก็ต้มดีๆเนี่ยมันเปลืองรู้ไหม
คุณมดคุณพูดแบบนี้ได้ยังไงคุณผู้หญิงอ่ะเป็นภรรยาของคุณนะคะ
ทำไมก็ฉันพูดความจริงอ่ะป้าเหอะเดือดร้อนอะไรเนี่ยทำไมมันเป็นแม่ของป้าเหรอ
คุณมดทำไมคุณพูดถึงคุณผู้หญิงแบบนี้คะถ้าคุณผู้หญิงมาได้ยินเข้าจะรู้สึกยังไงป้าจะไปบอกคุณผู้หญิง
ไปเลยไปฟ้องเลย <laughs> อีกไม่นานเนี่ยฉันก็จะเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ฉันไม่สนด้วยว่าใครจะทำอะไรป้าเองเถอะถ้าเมื่อไหร่คุณผู้หญิงป้าหมดบุญแล้วอ่ะเตรียมตัวหาเงินใหม่ได้เลยเพราะฉันเนี่ย ไม่เอาป้าไว้แน่ กินเถอะจ้ะ เสียลม กินเยอะๆนะมาป้อนดีกว่ามา
คุณผู้หญิงคะตื่นได้แล้วค่ะตื่นมาทานข้าวทานยาได้แล้วค่ะ คุณ คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงคุณผู้หญิง จะไปทำไมไม่ลาป้าก่อนสักคำหนึ่งคุณผู้หญิงตื่นมาลาป้าดาว เออคุณผู้หญิงไม่จริงใช่ไหมไม่จริงใช่ไหม คุณผู้หญิง คุณผู้หญิงคะป้าทำของโปรดของคุณผู้หญิงมาให้ คุณผู้หญิงทานให้อร่อยนะคะ คุณมดอย่านะคะนั่นคุณจะเอาอาหารคุณผู้หญิงไปไหน
ก็จะเอาไปกินน่ะสิของดีๆทั้งนั้นอ่ะจะมอบให้ผีเนี่ยนะป้าคนมันตายไปแล้วอ่ะมันฟื้นมากินไม่ได้หรอกนะ
คุณมดนั่นมันของคุณผู้หญิงนะ
เฮ้ยปล่อย
คุณนั่นแหละปล่อยคุณไม่เห็นแก่ป้าป้าไม่ว่าแต่คุณต้องให้เกียรติคุณผู้หญิงด้วย
ไม่ ทำไมต้องให้เกียรติคนตายด้วยวะไม่ให้เว้ยปล่อย ป้านี่ป้าทำอะไรเนี่ยฮะ ฉันขอไล่ป้าออกตอนนี้ไม่มีคุณผู้หญิงคุ้มกลาหัวป้าแล้วฉันขอไล่ป้าออกออกไป
ไม่ต้องไล่หรอกฉันออกแน่แต่ฉันขอดูแลคุณผู้หญิงเป็นครั้งสุดท้ายก่อน
ไม่ ฉันบอกให้ออกไปเดี๋ยวนี้
ป้าดาจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้นครับ
นี่แกเป็นใครวะ
ผมก็เป็นทนายที่จะมาอ่านพินัยกรรมของคุณบิวไงครับ
พินัยกรรม เปิดเลยครับคุณทนายผมพร้อมแล้วครับเปิดเลยครับ
ได้ครับ ข้าพเจ้านางสาวลลิตาหงวิไลขอยกมรดกทั้งหมดของข้าพเจ้าอันได้แก่บ้านและที่ดินมูลค่าห้าสิบล้านบาท เงินสดและทรัพย์สินธนาคารรวมมูลค่าห้าสิบล้านบาทรวมทรัพย์สินทั้งหมดของข้าพเจ้ามูลค่าหนึ่งร้อยล้านบาทให้แก่ นางดาดวงดาราหรือป้าดา แม่บ้านที่ข้าพเจ้าไว้ใจที่สุดแต่เพียงผู้เดียวโดยห้ามนายมดสามีของข้าพเจ้าผู้ที่ข้าพเจ้าหมดความไว้ใจห้ามยุ่งเกี่ยวกับทรัพย์สินของข้าพเจ้าทุกกรณี
ฮะ นี่มันเรื่องอะไรกันอะเมียผม เขียนพินัยกรรมยกมรดกร้อยล้านให้กับแม่บ้านเนี่ยนะส่วนผมซึ่งเป็นสามีกลับไม่ได้เลย เป็นไปไม่ได้อะมันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆผมไม่เชื่อ
นั่นน่ะสิคะคุณทนายภรรยาคุณมดจะมอบมรดกให้ป้าแม่บ้านเนี่ยนะฟังดูไม่มีเหตุผลเลยค่ะ
ผมว่าเหตุผลคืออะไรเนี่ยพวกคุณสองคนน่าจะรู้อยู่แก่ใจนะครับ
พูดอย่างนี้หมายความว่าไงวะ
ภรรยาของคุณเนี่ยฝากจดหมายไว้ให้คุณด้วยให้ผมอ่านให้ฟังไหมครับ
ก็อ่านดิจะรออะไรอ่ะ
ไอ้มดไอ้ผัวเลวไอ้ผัวเฮงซวยแกคิดว่าฉันไม่รู้เหรอว่าแกเป็นชู้กับพยาบาลพิเศษคนอย่างแกสลึงเดียวก็อย่าหวังว่าจะได้จากฉันเลย
โถ่เว้ย ถ้าไม่ให้อ่ะไม่เอาก็ได้วะ เฮ้ย
เอ้าคุณมดรอฉันด้วยสิ
ป้าดาครับ คุณบิวเนี่ยฝากจดหมายถึงป้าดาด้วยนะครับ
จริงเหรอคะ
นี่ครับจดหมาย
ถึงป้าดาไม่ต้องเสียใจนะคะป้า ตอนนี้อ่ะฉันอยู่ในที่ที่สบายแล้ว ถ้าฉันไม่ได้บอกลาก็ขอโทษป้าด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง มรดกร้อยล้าน ฉันขอยกให้เป็นการตอบแทนความซื่อสัตย์แล้วก็ความดีของป้านะคะ ป้าทำให้ฉันรู้ว่าชีวิตนี้อ่ะ ฉันยังมีคนที่เชื่อใจได้อยู่ ขอบคุณป้าจริงๆนะคะ ฉันจะคิดถึงป้าตลอดไป เศร้าได้ แต่อย่าเศร้านานนะคะป้า ลาก่อนค่ะ
ขอบคุณนะคะคุณผู้หญิง ขอบคุณจริงๆ